ท่านผู้ชมครับความเดือดร้อนนะครับจากน้ำท่วมเข้าไปทุกหย่อมหญ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวพุทธหรือชาวไทยมุสลิมก็ตามก็ได้รับความเดือดร้อนครับรายการมุสลิมไทม์ของเรานะครับได้ร่วมกับมูลนิธิจิราพันธ์ร่วมกับชมรมสยมนะครับและก็ผู้มีจิตศรัทธาอีกมากมายเลยทีเดียวครับได้รวบรวมอาหารแห้งนะครับแล้วก็อาหารที่รับประทานได้ทันทีไปแจกให้กับพี่น้องมุสลิมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเราจะไปชมพร้อมๆกันในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางรวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้พี่น้องประชาชนคนในพื้นที่รวมถึงพี่น้องมุสลิมได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนอาหารเครื่องดื่ม หลังจากที่พบว่าที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องการช่วยเหลือเนื่องจากอาหารบางอย่างไม่สามารถรับประทานได้ รายการมุสลิมไทม์ร่วมกับชมรมสยมมูลนิธิจิราพันธ์และกศนเขตสวนหลวงรวมถึงผู้มีจิตกุศลจำนวนมากมาย ได้นำถุงยังชีพกว่า แปดร้อย ถุงนะครับนำไปแจกจ่ายกับพี่น้องมุสลิมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่กำลังประสบภัยในเขตมัสยิดมินฮาดสำเภาล่มมัสยิดฮิดายะตุลอิสลามบ้านหาดทรายรวมถึงชุมชนบ้านต้นสตือและยังได้รวมช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมในพื้นที่มัสยิดอามาดียะห์และมัสยิดกุดีช่อฟ้าคลองตะเคียนอีกด้วยครับ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราต้องใช้รถขนาดใหญ่ฝ่ากระแสน้ำที่มีระดับสูงเข้าไปเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงครับ
จุดใหญ่คือเราสงสารพวกพี่น้องมุสลิมเป็นอันมากเลยคือรวมตัวกันพวกมาแจกในวันนี้นี่ก็แจกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็มาช่วยกันพวกพวกนี้ก็มาช่วยกัน ก็เสร็จแล้วตอนนี้ภารกิจแล้วก็เสร็จแล้วเรารู้สึกว่าโล่งพอเราโทรมาบอกว่าเราจะแจกของเขาก็ร้องไห้ทางโทรศัพท์เลยว่า กลัวจะมาไม่ถึงบ้างอะไรบ้างคือติดต่อกันตลอดเวลา ก็อันทำดีแล้วนะคะก็มากันได้ก็ต้องขอขอบคุณผ่านด้วยที่พี่น้องเพื่อนทุกท่านที่ฝากปัจจัยคือเงินทองมาให้พวกเราได้รวบรวมกันมาแจกในวันนี้
สถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้ประชาชนคนไทยในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน และถึงเวลาแล้วที่เราควรหยิบยื่นน้ำใจความช่วยเหลือความเมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์ที่เดือดร้อนนะครับ ดังที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดไม่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ พระองค์อัลลอฮ์ก็จะไม่ทรงเมตตาเขา สำหรับวันนี้ช่วงแวดวงมุสลิมหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ